มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ถือว่าเป็นที่ฮือฮาของเหล่าแฟนละคร เมื่อมีการประกาศขายคฤหาสน์หรู ย่านมีนบุรี และมีการแชร์ต่อออกไปอย่างมาก ซึ่งประกาศขายผ่านทางเพจ รับจัดหาคอนโด บ้านให้เช่า ซื้อขาย อยู่ที่มีนบุรี กรุงเทพมหานคร ลงประกาศขายในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท ส่วนค่าโอนนั้นคิดคนละครึ่งคฤหาสน์แห่งนี้เคยใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำละครดังหลายเรื่อง อย่างละครเรื่องน้ำตากามเทพ ในละครเรียกกันว่าคฤหาสน์บ้านอัมราภรณ์ มีแฟนคลับเห็นแล้วก็จำกันได้ เป็นคฤหาสน์หรูสามชั้น ตั้งอยู่บนเนื้อที่ห้าไร่ สองงานกว่าๆ ภายในคฤหาสน์ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์อย่างครบครัน ตัวบ้านประกอบด้วย แปดห้องนอน สิบสองห้องน้ำภายในห้องนอนชั้นบน มีห้องน้ำในตัว และมีอ่างอาบน้ำทุกห้อง ไม่เพียงแค่นี้ยังประกอบไปด้วย ห้องรับรอง ห้องรับแขก ห้องทำงานใหญ่ ห้องรับประทานอาหารใหญ่สองห้อง ห้องครัวไทย ห้องครัวฝรั่ง มีลิฟต์หนึ่งตัว และมีสระว่ายน้ำในพื้นที่บ้านส่วนพื้นที่อื่นๆนั้นยังมีเรือนแม่บ้านที่มีห้องแม่บ้านหกห้องนอน อาคารโรงจอดรถที่รับรองรถได้ สี่ถึงห้า คัน เป็นคฤหาสน์หรูที่เป็นสถานที่ที่คุ้นตาแฟนๆละครจำนวนมาก ที่ถูกนำมาใช้เป็นสถานที่ถ่ายทำละครหลายเรื่อง เช่นละครเรื่องน้ำตากามเทพ สะใภ้บรือ ทัดดาวบุษยา และเรื่องอื่นๆอีกหลายๆเรื่อง ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก รับจัดหาคอนโด บ้านให้เช่า ซื้อขาย ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ